ทำไมไปพึ่งไม่ไปด้วยเลยนะมั้งลูกลูกีมาเอาเต่ามาพ่อพันเศษคืเจลิงเสียเดี๋ยวลู ลูกเออไม่็นอย่างนี้เดี๋ยวกันพากลเออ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 เอาเออเอาะฉีดไน้สิลูกอย่านะประมือเร้อมอุ้ยเต็มคำคอมเมดลูกใครบันไแกเอเลยเอาเลกแก่ใคร

ต่อก็เปียกว่ะเปียกคุณยายชักคี๋ยายชักแล้วตายแล้ว นี่นี่ฉ่นเขาอะมาเปียกเหมือนเนี่ยเนี่ยเรนยิงสองคนเลยว่าเขาเอาเปียกเหมือนมันม่เนี่ยแม่แม่มาโดนนะ ทำไมกูไไปด้วยไมไปด้วยเลยนะมึลูกขลูกยอข้ามิยสโนา่อเอาเต่ามาพ่อพนเ็จะลิงเียเดี๋ยวนโอ้โไม่ทำอะไแบบนี้